ในสัปดาห์นี้ โรงเรียนโพธิสารพิทยากร ได้จัดกิจกรรม Pride Month ต่อต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมนี้เริ่มต้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยคุณครูพิชาออนฉิมนาคพันธ์ หัวหน้างานการแก้ไขปัญหาและป้องกันสิ่งเสพติด ได้กล่าวรายงาน และดร.ภูมิสิทธิ์ สุคนธวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากร เป็นประธานในการกล่าวเปิดกิจกรรม ในวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้มีการจัดกิจกรรมประกวด Body Paint ให้นักเรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรม Body Paint ในโจทย์ เลิกเถอะนะ มันไม่ดีต่อร่างกาย และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ได้มีการจัดขบวนพาเหรด เริ่มต้นด้วยป้ายโรงเรียน ตามมาด้วยธงโรงเรียน วงโยธวาทิต ขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และขบวน Pride Month เมื่อขบวนพาเหรดเดินทางมาถึงยังบริเวณสนามหลวงพิราชวรรณสาร และได้เริ่มกิจกรรม การร้อง เล่น เต้น มาดูภาพบรรยากาศกันครับ ต่อด้วยการมอบของรางวัลผู้ตอบคำถามวันต่อต้านยาเสพติด และรางวัลการประกวด Body Paint Challenge ถือเป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม Pride Month ต่อต้านยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วง ถามตอบชาวพศ
รัฐบาลไม่ได้บังคับให้จัดแต่ทีนี้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่น่าเฉลิมฉลองมากๆเลยเนาะเพราะว่าประเทศเราเนี่ย กฎหมายกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้รับการอนุมัติแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ควรเฉลิมฉลองนะคะซึ่งโรงเรียนโพธิสารของเราเนี่ยก็มีเด็กทุกๆกลุ่มเลยมีความหลากหลายนะคะในทุกๆกลุ่มเลยแล้วก็เห็นว่าทุกๆคนมีความสามารถมีศักยภาพและควรได้รับการสนับสนุนเหมือนเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยคิดว่ากิจกรรม Pride Month ในในปีนี้เนี่ยเราควรจะจัดและก็ให้ทุกๆคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองได้แสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าบุคลิกภาพการเดินหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการร้องการเต้นนะคะที่เป็นความสามารถของแต่ละคนเพราะว่าในโรงเรียนเราเนี่ยพี่ๆหลายๆคนก็มีความสามารถนะคะแล้วก็มีความหลากหลายทางเพศซึ่งเรื่องเพศเนี่ยไม่เกี่ยวเลยว่าจะใครจะเป็นคนเก่งหรือคนดีเนาะทุกคนสามารถเป็นคนเก่งและคนดีได้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วงานวันต่อต้านยาเสพติดนะคะโรงเรียนเราก็จัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เห็นความสำคัญเกี่ยวกับยาเสพติดที่จะป้องกันเยาวชนไม่ให้ ยุ่งกับตรงนั้น แล้วทีนี้ก็ในปัจจุบันเนี่ยก็มีกิจกรรม Pride Month เข้ามาในเรื่องของความสร้างสรรค์แล้วก็ความเป็นตัวเองของเด็กใช่ไหมคะก็เราเห็นว่าในถึงตรงเนี้ยว่าเด็กเขาสามารถสร้างสรรค์แล้วก็ได้หลีกเลี่ยงปัญหายาเสพติดได้เราก็เลยจัดกิจกรรมรวมกันให้มีการร้องเล่นเต้นแล้วก็มีการเดินโชว์ความเป็นตัวของตัวเองของเด็กเพราะว่าเราก็เดินโชว์ในชุมชนด้วยให้ชุมชนได้เห็นว่าเราเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดแล้วก็ เห็นความสำคัญของ Pride Month ค่ะ
รู้สึกว่าเราก็รู้สึกดีนะที่ว่าความเท่าเทียมทางเพศมันเกิดขึ้นจริงๆโดยเฉพาะในทางกฎหมายสักทีหนึ่งครับผมในยุคของเราเนาะ
ก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบเราคอยมานานแล้วครับด้วยความที่ว่ามันประเทศประเทศเราแบบมี แอล จี บี ที เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากมีสมรสแบบเพศเดียวกันเหมือนกันบ้าง
สำหรับตัวหนูเนาะหนูก็รู้สึกดีใจกับชาว แอล จี บี ที ทุกคนรู้สึกแบบว่ากฎหมายนี้ผ่านแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เพศทุกเพศอ่ะก็คือมันไม่ควรจัดแล้วเราควรแบบอยู่ด้วยความแบบความเท่าเทียมเพราะทุกคนคือมนุษย์เหมือนกันแล้วก็แล้วทุกคนก็ควรจะได้แบบสมรสเท่าเทียมแล้วทุกคนควรจะได้แต่งงานเหมือนกันเพราะทุกคนก็อยากมีความรักเนาะ
ใช่มนุษย์เราก็ควรจะมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันนะครับ
ความคิดส่วนตัวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ตอนนี้โลกไปไกลแล้วทุกเพศมีสิทธิ์ที่จะรักกันเท่าเทียม
ครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวนะครับมีเพื่อน แอล จี บี ที คิว เยอะนะครับผม รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดามากครับที่ แอล จี บี ที คิว จะมีความรักเหมือนเพศหญิงเพศชายครับ
ก็เรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะคะก็คือจะคิดว่าพวกกระเทยเนี่ยจะพูดคำว่าวายตายแล้ววายตายแล้วคุณนายอีเจอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันหมดยุคมากเลยนะคะคือเราควรจะอัปเดต patch นิดนึงนี่มันสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้าแล้วนะคะกระเทยเนี่ยมีคำศัพท์ใหม่ๆเยอะขึ้นมามากค่ะเช่นโคตรจึงโคตรลาบูบูโคตรนปจตเซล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 ค่ะ
รู้สึกว่าเอ่อบางทีครับการที่ แอล จี บี ที คิว ก็คือเพศ หลากหลายทางเพศใช่ไหมครับ อย่างบางทีสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้แปลว่าต้องกำหนดว่าเขาต้องเป็นเพศนี้เพศนี้เช่นการที่ผู้ชายแต่งหน้าเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเอ่อเขาต้องออกสาวหรือเขาต้องอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเป็นแค่รสนิยมทางเพศของเขาเฉยๆครับเขาก็อาจจะชอบแต่งหน้าเฉยๆก็ได้
เรื่องการแต่งกายก็เหมือนครับกระเทยไม่จำเป็นจะต้องแต่งแค่แบบว่าใส่วิกหรืออะไรอย่างนี้เราสามารถแต่งได้หลายแบบหลายลุคที่เราอยากแต่งตามใจตัวเองเพราะว่าเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าเนาะ
ใช่เสื้อผ้าไม่มีเพศ
ใช่เสื้อผ้าไม่มีเพศ
ก็การแต่งหน้านะครับจริงๆทุกเพศสามารถแต่งได้หมดนะครับเพราะว่าทุกคนอยากจะดูดีนะครับ
ครับ แอล จี บี ที คิว เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมเราเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
คิดว่าบุหรี่อ่ะ เอ่อทำให้เราแบบ ฟันเหลืองหน้าตาไม่สวย คอแบบไอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยเนาะก็จะมีผลกระทบต่อตัวเราเองก่อนเลยก็คือสมองด้วยระบบประสาทแล้วก็เอ่อ
ปอดปอด
ปอดไม่ดีต่อปอดเป็นมะเร็งนะคะ
อืม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นที่นิยมของกลุ่มวัยรุ่นนะครับเพราะบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่มวนยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวนั่นเอง
เลี่ยงได้ก็เลี่ยง
จริงค่ะและฝากไว้นะคะสำหรับคนที่สูบสูบในที่สาธารณะไม่ดีนะคะเพราะว่าบุหรี่มือสอง
ใช่
มีผลต่อคนรอบข้างค่ะ
บุหรี่ทำลายปอดเธอทำลายหัวใจ
บุหรี่นะอาจจะทำให้เรารู้สึกดีในช่วงที่เราเครียดนะครับ แต่ก็เป็นการรู้สึกดีในเวลาสั้นๆ แล้วผลที่ตามมาก็คือจะทำให้เราติดนะครับ ก็เหมือนเธอนั่นแหละครับเข้ามาทำให้รู้สึกดีแค่ชั่วคราวครับผม